สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่สี่วิ่งสี่รูดสี่นะครับก็เข้าเจาะอยู่ที่เจ็ดเก้านะครับ ผลก็คือสาม สี่ สี่กับเจ็ด เก้านะครับส่วนฮานอยปกติก็มาเข้าอยู่ที่เด็ดเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะครับเจาะไม่มานะครับ ผลก็คือเจ็ด ห้า สามกับเจ็ด ศูนย์นะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับวันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่งศูนย์รูดศูนย์นะครับ ก็เข้าเจาะอยู่ที่ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับผลก็คือสี่ สอง ศูนย์กับสอง ห้านะครับ ส่วนเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เก้านะครับ เด่นเก้ารองศูนย์ ตัวเจาะนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่ง สี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ เลขสามตัวนะครับ สี่เก้าศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ด ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ดนะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่แปดนะครับเด่นแปดรองศูนย์ จับคู่นะครับ แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เก้าสาม เก้าเจ็ด แล้วก็สามเจ็ดนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ เก้าศูนย์แปด เก้าสามเจ็ด สามศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ สามศูนย์เก้า แล้วก็เจ็ดแปดเก้านะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ก็จะให้เลขเด่นนะครับ ที่หนึ่ง ก็แปดนะครับ เด่นหนึ่งรองแปด ตัวเจาะนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าแล้วก็ตัวกันอยู่ที่เก้าศูนย์นะครับ เลขสามตัวนะครับ ศูนย์หนึ่งแปด เจ็ด หนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด ก็หกหนึ่งแปดนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม แอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ